หลวงพ่อนงวัดบางน้ำชน 2หลวงพ่อแจ่ม วัดน้ำตก
หลวงพ่อแอมวัดน้ำตก
3หลวงพ่อดำ
หลวงปู่นงวัดบางน้ำชนแล้วก็หลวงพ่อดำ
วัดถ้ำสิงโตทอง
วัดถ้ำสิงโตทองนะครับถ่าย รูปบันทึกภาพ ร่วมกัน ภายใน อุโบสถของวัดถ้ำสิงโตทอง ประดิษฐานพระพุทธสิริ กิตติพัฒน์ วันนี้ปลุกเสก เหรียญ เต่ามังกร รุ่นชนะจน ครับนะหลวงพ่อนงนะครับนะเจิมเทียนชัยแล้วก็จะจุดเทียนชัยนะครับในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญเต่ามังกร รุ่นชนะจนของ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่นงวัดบางน้ำชนนะครับ นะจะเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ นะเทียนชัยได้ถูกจุดแล้วนะครับนะหลวงปู่นงวัดบางน้ำชนกรุงเทพนะครับนะในสายของ หลวงปู่โต๊ะนะครับนะทั้งสามรูปนะหลวงปู่โต๊ะบวชให้นะครับนะก็มีหลวงปู่นงวัดบางน้ำชน นะหลวงพ่อดำ วัดถ้ำสิงโตทองราชบุรีหลวงพ่อ แอม นะหลวงพ่อแอมวัดน้ำตกนะครับ กาญจนบุรีฮะ ครับนะหลวงพ่อดำนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับท่านจะจุด นะธูปเทียน ด้านหน้า พระประธาน พระพุทธสิริกิตติพิพัฒน์นะครับ ครับนะตอนนี้หลวงพ่อดำนะครับท่านเจ้าวาดนะ ท่านจุดธูปเทียน ด้านหน้าพระประธานองค์ใหญ่นะครับ นะแล้วก็มีรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะ นะ เท่าองค์จริงอยู่ด้วยนะครับนะท่านจุดนะ จุดเทียนน้ำมนต์นะครับที่รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะ นะ หลวงปู่โตองค์นี้นะครับนะเป็นองค์เดียวนะครับนะที่ประดิษฐานภายในโบสถ์ หลังนี้นะครับ ตอนนี้นะ หลวงพ่อดำท่านจุดเทียนด้านหน้าขันน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่โต รูปเหมือนนะครับ นะก็เท่ากับหลวงปู่โตนะท่านได้นะ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับนะดูเป็นรูปเหมือนนะครับ นะพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญเต่ามังกรนะฮะรุ่นชนะจนนะครับ นะตอนนี้นะหลวงปู่นงวัดบางน้ำชนนะนั่งปกแล้วนะครับ นะหลวงพ่อแอมนะ นั่งปกแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้เวลามาสมควรแล้วผมขออนุญาตเป็น
วันนี้นะก็นิมนต์
ต้นเสียงในการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
นะในสายของหลวงปู่โตทั้ง 3 รูปนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
อาราธนาพระพุทธ เพื่อพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลของ พระราชสังฆราชพิมลหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองในรุ่นชนะจน
ตอนนี้นะ ทีมผู้จัดสร้างนะครับนะปะบัต
อิมินาสการเรนะ
นะ
พุทธังปูเช
ปะบัต
มะ
นะครับนะชื่อเขานะชื่อเขาปะบัตนะครับก็ทำการจุดเทียน
อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเช
นะที่บาตรน้ำมนต์นะครับ
มะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
นะหลวงพ่อดำนะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
นะท่านจะนั่งปก นะปลุกเสกนะครับ
มิ
นะ หลวงพ่อดำ
สวากขาโตภควตาธัมโม
วัดถ้ำสิงโตทองนะครับอันนี้ก็อยู่ในสายของหลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะบวชให้เช่นกันนะ
ธัมมังนัมสสา มิ
วันนี้นะก็นิมนต์ในสาย
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
หลวงปู่โต๊ะ ทั้ง3รูปนะครับ
สังฆังนะมามิ มัคยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ ภายในโบสถ์
ทุติยัมปิมะยังปันเต
หลังนี้นะครับ นะด้วยบารมีของหลวงปู่โต๊ะนะครับนะหลวงพ่อดำนะครับ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วัดถ้ำสิงโตทองนะท่านมานิมนต์หลวงพ่อแอมนะไปดับเทียนชัยนะครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษก วัตถุมงคล เหรียญ เต่ามังกรรุ่นชนะจนนะครับนะตอนนี้นะหลวงพ่อแอมนะท่านจะดับเทียนชัยฮะ นะตอนนี้ นะท่านเจิม นะ
โหตุยังพุทธเสโสปริวันนเยสุติสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเต นะสัมโพนเวสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตะปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคา
ครับหลวงพ่อแอมวัดน้ำตก
ติเต ภะขินายาสุสหัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิทัมปิสัพเพรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวันนาติสัมภวังเวรัตติจายติเกภวัสมิเตขีนบีจาอวิรุณหิฉันตานิพพันติทีรายตายังปฏิโกอิทัมปิสังเค
กาญจนบุรีนะเมตตาดับเทียนชัยแล้วนะครับ ครับนะหลวงพ่อดำฮะท่าน ดับเทียน
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
วิปัสสีซ้ายขวานะฮะ
ตุสัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาภวันติโตสัพพเวรมติตันโต ยะถา ทิโต จะ นิพุทโธ
ลำดับต่อไป นะครับก็จะสวด
นะ หลวงปู่นง
ฉลองนะครับ
วัดบางน้ำชนนะครับนะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
วัตถุมงคลที่พุทธาภิเษกจบสิ้นแล้ว
ยันตัวโพธิยามุ
นะพระชยันโตนะครับนะทาง
เต สักยานัง
นะหลวงพ่อดำ
นันติวัฒ
วัดถ้ำสิงโตทองราชบุรีนะครับนะท่านก็ดับ
โน เอ วังตวัง วิชโย
นะดับเทียน
โห ติชยาสุชยมังคะเล
นะด้านหน้า นะ เทียนน้ำมนต์ ที่
อปราชิต
หลวงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ
ปาลา เกสีเสปตวิโภคะเล
นะเทียนที่
อภิเส เก
นาบาทน้ำมนต์
สัพพพุทธา
หลวงปู่โต๊ะนะครับดับแล้วนะครับนะ
นัง อั ปป โต ปโม
เดี๋ยวท่านจะพรมน้ำมนต์แล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
ติ นะ อัตถัง สุมัง
นะวัตถุมงคลเหรียญ
คะลังสุป
เต่ามังกรนะครับ
ปา ตัง
รุ่นชนะจนนะครับวันนี้เกจิ
สุวัติตังสุขโน
ทั้งหมด 3 รูปนะฮะ 3รูป
สุมโหโต
หลวงปู่นงวัดบางน้ำชนนะฮะจุดเทียนชัยแล้วก็
จะสุหิ ทังพระมจา
นะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
ริสุป ทาทินังกายธรรมัง
นะ หลวงพ่อแอมวัดน้ำตก
วาจา ธัมมังปทา
กาญจนบุรีนะเมตตา
ทินังปทา
นะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็ดับเทียนชัยนะครับ
ทินัง มโน
นะหลวงพ่อดำวัดถ้ำสิงโตทอง
กัม มังป ณิทิเต
ราชบุรีนะครับนะเมตตาดับเทียนที่
ปทา ทินา ปทา
นะบาทน้ำมนต์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วตอนนี้ท่านก็
ทินา นิกัต วานรพั
นะโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่
ตเต ปั
กองวัตถุมงคล
ทิเน
เหรียญเต่ามังกรรุ่นชนะจนนะครับ
สัพเพ พุทธา ปรปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธา มิสัพพะโส